119 คน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เร็วเร็วเร็ว อยู่ฟิลิปปินส์แล้วครับ Mabuhay สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาคุยกันโหคิดถึง มีใครคิดถึงกันบ้างเนี่ย ตอนนี้มาฟิลิปปินส์แล้วครับ มาเราเริ่มทำงานของเราแล้ว มา สวัสดีครับทุกคน อิซาเบลล่า มินี อ๋อกชเบลเพิ่ง land ครับ ทุกคนเร็ว คนละแชร์ เพิ่งตื่นหน้ามันแผลบเลยทุกคน ช่างมัน ง่วงมาก บอสน่ารักขึ้นเยอะขอบคุณนะครับ เร็วทุกคน แชร์ไป แชร์ไป เอ้าทำไมคนดูค้างอยู่ 1,300 ล่ะ อยากดูการประกวดอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็มีแล้วการประกวดของเราทำไมคนดูค้างอยู่ที่ 1,300 มาคืออะไร คืออะไรทุกคน หมูหิวอ่ะ โอ้ย หิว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  ทุกคน บอสดูเป็นผู้ใหญ่ใจเย็นขึ้นมาก ก็ สถานการณ์มันต้องใจเย็นนะครับ อยู่มะนิลาครับ ทุกคนมันไม่เย็นก็ไม่รู้จะทำยังไงอะฮะ มันจำเป็นต้องเย็น เย็นแล้วก็เย็นอีกอะครับ สัญญายังไม่ได้เซ็นครับ สัญญายังไม่ได้เซ็น ตอนนี้ยังไม่ได้เซ็นสัญญาวีนากับ MU นะฮะ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ เดี๋ยวให้ช่วยดูให้ ฉันรักคุณ thank you so much I love you too จักรวาลจบแล้วใช่ไหมบอสหมายถึงจบอะไร จบจากเรา อ่ะทุกคน ถ้าจะทำ All Star ทุกคนอยากให้ทำไหม อยากให้ทำไหม ถ้าอยากให้ทำไปกดเร็วไปกดสินค้าก่อนจะได้ดูว่าถ้าทำมีคนสนับสนุนเนาะอะไรอย่างนี้ MUT All Star ทำไม่ได้ อะไรที่เป็น Miss Universe อะไม่ได้ ทุกคนดูซิไปกดตะกร้าก่อนดูซิพลัง All Star จะมาไหมกำลังคิดและกำลังประชุมอยู่ พลัง All Star จะมาไหม ทุกคน ได้ไหมได้ไหม มา คือตอนนี้บรรยากาศ นางงามทั่วโลกมันเซ็งมันเบื่อไปหมดอะ มันเบื่อไปหมด ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่า ตอนนี้มันก็เลยอยากได้อะไรที่มันรู้สึกสนุกสนาน อยากแบบ ให้ชุ่มชื้นหัวใจกลับมา ให้รู้สึก มีกำลังใจขึ้นหน่อย ตอนนี้กระแสข่าวก็เยอะไปหมด ใช่ไหมทุกคน เยอะไปหมด มีอะไรจะบอกบ้างไหม ข่าวไปทั่วโลกเลยอะเสื้อบอสสวยซีลีนครับ ดีใจกับบอสไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุนแต่ไม่ได้กำไรสะใจ อย่าลืมพักผ่อนใช่ต้องการพักผ่อนมากตอนนี้ กชเบลถึงแล้วครับ รอข่าวเรื่องสัญญาค่ะยังไม่ได้เซ็นเลย ยังไม่ได้เซ็นแล้วก็เดี๋ยวเอาเก็บไปก่อน เดี๋ยวเอาเก็บไปก่อนเนาะ อยากให้เซ็นหรือไม่ให้เซ็นอ่ะ ใครไปกดน้ำพริกก่อนใครอยากให้เซ็น ไม่เป็นไรถ้าใครไม่อยากให้เซ็นไปกดน้ำพริกคนละกระปุก เขาส่งสัญญามาแล้วถ้าไม่อยากไปกดน้ำพริกขอกำลังใจไปกดน้ำพริกคนละกระปุก ไปกดน้ำพริกก่อนทุกคน ไปกดน้ำพริกคนละกระปุกได้ไหมแสดงพลังว่าไม่อยาก ถ้าเซ็นก็ต้องไปจากผมอะครับ ก็เละแน่ <laughs> อ่ะ ถ้าไม่อยากขอน้ำพริกคนละกระปุกได้ไหมปักหมุดข้างหน้าแล้วโอ้ไม่อยากกลัว โอเคไปแล้วนะทุกคนนะ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ